ปุ้มปุ้ยไม่ทน ฟาดกลับชาวเน็ต การดึงให้คนอื่นต่ำลง มันทำให้คุณสูงขึ้นกี่เซนทำเอาสาวปุ้มปุ้ย PantipaA ภรรยาคนสวยของหนุ่มกวิน ถึงกับออกอาการเดือด หลังถูกชาวเน็ตรายหนึ่งโพสต์ข้อความในเชิงต่อว่า ลงในกลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่ง โดยระบุข้อความว่า แรกๆก็คือชอบนาง แต่รู้สึกว่าชีวิตนี้มีแต่เซ็ก กับโชคดีที่มีผัวรวย เซ็กเยอะไปหน่อย พอประมาณจะโอเค ถามว่านางสวยไหม เออศัลยกรรมก็สวยปะ มีผัวรวยทำอะไรก็ได้ เคยดูรูปก่อนศัลยกรรมไหม งานนี้สาวปุ้มปุ้ยได้เห็นข้อความดังกล่าว เจ้าตัวก็ได้โพสต์ตอบกลับผ่าน Facebook ส่วนตัว พร้อมโชว์รูปเก่าก่อนศัลยกรรม ด้วยข้อความที่ระบุว่า การดึงให้คนอื่นต่ำลง มันทำให้คุณสูงขึ้นกี่เซน สิ่งที่ดิฉันให้สัมภาษณ์ในสื่อ ไม่ถึงเศษ1/4ของชีวิตด้วยซ้ำ คุณเอาอะไรมาตัดสิน ถ้าชีวิตมีแค่2อย่างนี้แล้วเจริญอย่างทุกวันนี้ ก็คงไม่มีใครต้องทำงานแล้วมั้ง ดิฉันโชคดีที่มีผัวดีค่ะ ไม่ใช่ผัวรวย โปรดรู้ไว้ว่า เป็นคนที่ทำงานตั้งแต่เด็ก มีเงินพอสมควร ชีวิตนี้ไม่เคยเอาเปรียบใคร ต่อให้ผัวรวยกว่านี้ ก็ไม่เคยคิดที่จะหยุดทำงาน ปี 2021 แล้ว เลิกเกลียดการทำศัลยกรรมได้แล้วนะคะ เพราะมันไม่ได้ทำให้คุณดูสวยขึ้น แนบรูปก่อนทำใต้คอมเมนต์ถ้าอยากเห็น